สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฉลยนะคะ คลิปที่ล้างผักกาดว่าจะทำอะไรเนาะ ทำกิมจิเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่า วันนั้นฝนตกแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบครบตามที่เขาต้องการเนาะ ก็คืออันนี้คือทำครั้งแรกด้วยนะทุกคน คือแบบเรามีผักกาดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีเนาะ เราก็เลยนึกไอเดียขึ้นมาก็เลยอยากทำกิมจินะคะ อันนี้คือทำครั้งแรกนะไม่ว่ากันนะ ใส่ทุกอย่างที่เรามีเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำผักไปล้างเนาะ แล้วก็ขยำด้วยเกลือนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แช่ด้วยน้ำเกลือนะ ให้ผักมันยุบนิดนึงนะคะ พอผักมันยุบเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างอีกรอบหนึ่งเตรียมไว้เนาะ แล้วเราก็จะมาหั่นสาลี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้สาลี่อะไรนะ มันจะเป็นสีส้มๆเนาะ บ้านเรามันก็จะเป็นสีเหลืองๆ แต่อันนี้มันเป็นสีส้ม แต่มันก็เหมือนสาลี่นะ เหมือนกันเลย เป๊ะๆ แล้วก็เราจะนำส่วนผสมของเรานะคะ
Wow.
ที่จะใส่เนาะ จะมีสาลี่ กระเทียม แล้วก็ขิงนิดหน่อยค่ะ นำมาปั่นรวมกันไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมหม้อทำน้ำซอสกันนะคะ น้ำซอสของเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้ใส่แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะผสมน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ในหม้อเราเลยนะคะ ค่อยๆคน แล้วก็เปิดไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเติมเครื่องปรุงกันนะคะ จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือ แล้วก็จะมีพริกป่นเกาหลีนะคะ อันนี้รสชาตินะคะ แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบก็คือรสชาติของเขาก็จะมีรสเค็มหน่อย แล้วก็หวานหน่อยนะคะ จะมีออกรสชาติ2รสนี้นะคะ อันนี้เราทำเสร็จแล้วเราพักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะเอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มหัวหอมไปด้วยนะคะ 1 หัว แล้วเราจะมาเทผสมกับน้ำซอสของเราเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำซอสเข้าเย็นแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำซอสของเรานะคะ มาเทราดให้มันทั่วกับผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามในวิดีโอนะ อันนี้ในคลิปก็คือล้างมือสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ทำกินเองคนเดียวเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อันนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ สดสะอาดปลอดภัยเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตากิมจิของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่ในกล่องไว้ประมาณ 2 วันนะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือหน้าตากิมจิของเรานะคะ อันนี้คือบอกก่อนเลยว่าทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็วัตถุดิบมีไม่ครบตามที่เขาต้องการนะคะ ตามที่เขาทำกันนะ อันนี้คือเน้นเลยนะ อันนี้คือสูตรของเราเองค่ะ